ลุง
อุ้ยลูกใหญ่มาก
ที่
ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก
ที่เขากินนะ ที่เขากินอะไร
ลูกใหญ่มากทุกคน
ที่มันถ่ายรูปนะ แล้วมันก็ทำอย่างนี้แล้วมันก็ใส่พริกก็สด
ใส่ปลาร้าหน่อย
ทำปลาร้าเออปลาร้าก็มีนี่นะ
มีทุกอย่าง
เออว้า ของแซ่บเลย
ใจเย็นๆว้าย
แล้ว ดึงหูไม่ออกนะพี่เต๋า
น้ำลายสอ
พี่เต๋าดึงหูไม่ออกเลย
อุ้ย น้ำลายสอ อุ้ยอุ้ย ทำไมมันลูกใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ย
ปีนั้น ลูกสะใภ้ฉันกับลูกชายเก็บไปตั้งเยอะ ปีนั้นมันดก
เป็นไงลุง
แต่ว่าลูกมันไม่ใหญ่
บอกเลย
อันนี้สงสัยต้นเตี้ยไม่ใช่ต้นสูงนะพี่ไอ้นี่น้องหนึ่ง
ต้นสูงอยู่ข้างตรงที่พระอาจารย์
ต้น เหรอ นั่นแหละ
นั่นแหละสูง
ก็ลูกชายไปนอนตรงนั้นทีนี้ก็เก็บไปตอนปีฉัน ฮะไอ้
ดูดิ
ป่วยอ่ะ ไอ้นางกับเจเลเก็บ นี่แหละลูก คอนี่แหละ ปรับไปปรับ
ยั่วใครได้บ้าง
มันไม่ได้เตี้ยอย่างนั้นมันยังไม่ถึงพริกถึงขิง
นี่มันคลุกปลาร้าก่อนลุงโต
เออให้มันครบก่อน
บอกเลย
แล้วพวกเธอจะหันหน้ามาหาบอกเป็นยังไง
ไม่เชื่อเธอหรอกยายโต
ลูกอะไรวะใหญ่
ฉันไม่ใช่นุ่นนะ
ที่แรกนึกว่าลำไย <laughs> ลูกใหญ่เกิน
พอเห็นใบมันนะ
ดูสิเนี่ย โอ้ยเสด็จเสดวน้ำลายแตก มะนาวหรือส้ม
ตรงเวอร์บอก
มะนาวหรือส้ม โอ้โห รสดี แข็งเป๊ก บ้าบอ
เป็นเช่ง ตอนนั้นบ้านฉันปลูกไว้เนาะ เอส้มเช้งส้มไม่ใช่ส้ม หมักเบอร์หน่อยนี่ ดกดกพี่โตย
มะนาวควาย
เขาไปตัดถิ่ม เขมรมันหนักใช่ไหมว่าเพราะมันไม่เปรี้ยวมากมันหวานมันเอาไป
มะ นาวควาย
กิน
ก็ไม่ได้ใดๆนะจ๊ะ
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่อย่างนี้แหละ
น้ำปลานิดหน่อย เดี๋ยวเฮาสิใส่ปลาร้าลงไป
อืม หวานขนาดนี้แหละหวานน้ำหอม คนไม่ปลูกอะไรก็ชอบไปตัดของฉันนะบ้านของบ้านฉันสวนก็สวน
เราจะเปิดปลาร้าแล้วนะฮะ เราสิเปิด อบปลาร้าเอ้ยนอ เจ้าเอ้ย บอกเลยว่าปลาร้าบ้านนี้เป็นกระปุก
บ้านบ้านน้าแมวบอกว่า
โอ้ยกลิ่นมาแล้วอ่ะ
อะไรอะมีของดีวิจารณ์เลยไปเอาไปกลับบ้านอีกเอ้ย ฉันเอาไปขนปลาร้ากลับ
พอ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 
มีอันตรงอยู่
บอกแก้วกินไม่เป็นหรอกปลาร้าตวง
ลง
นั่นแหละ
กรอก เสร็จแล้วก็โคเล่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  ขาดผงนัวเด้ใส่รสดีนี่
ใส่ที่ใส่ชูรสบ่
จิ้ม มันบ่มีแน่ มันบ่มีมันบ่มี
กินปลาร้า
แซ่บไหม
แล้วก็ลุกขึ้น
แซ่บไหม
ปลาร้าแตะจมูกก็ไม่ได้
โอ้ยปลาร้า
อีปลาร้า
แต่ว่าขาดอะไรไม่รู้
โอ้ย